นี่คือเสียงที่เป็นสัญญาณแห่งพลังของชาวดอนตะโกในวันนั้น ส่วนนี้คือเสียงในวันนี้ แม้ว่าเสียงจะเปลี่ยนไป แต่ความร่วมแรงร่วมใจของชาวดอนตะโกในการหาทางออกเพื่อจัดการน้ำร่วมกันในทุกครั้งยังคงเหมือนเดิม สำหรับชาวดอนตะโก วิกฤตน้ำไม่ใช่ปัญหาใหม่ของคนที่นี่ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ชาวดอนตะโกเคยประสบความเดือดร้อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพหลักเลี้ยงปากท้องของคนในพื้นที่ วันนั้นเสียงเคาะเหลาะหรือเกระนี่เอง ที่เรียกทุกคนออกมาร่วมกันคิดแก้ปัญหาอย่างพร้อมเพรียง ในที่สุด พวกเขาตัดสินใจรวมพลังกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง โดยแบ่งหน้าที่กันอย่างแข็งขัน ช่วยกันสำรวจพื้นที่และเส้นทางน้ำไหล รวมทั้งหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในชุมชน ฝายชะลอน้ำที่สร้างขึ้นจากสองมือของทุกคนสำเร็จลงก่อนเข้าฤดูทำนาครั้งใหม่ แม้แต่เกษตรกรที่อยู่ปลายน้ำก็ยังได้รับน้ำอย่างทั่วถึง ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็แบ่งปันและจัดสรรน้ำจนสามารถใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี นี่คือดอนตะโก ชุมชนที่รับมือกับวิกฤตน้ำมาเนิ่นนาน แต่ด้วยความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเขารวมกลุ่มแก้ปัญหาการจัดการน้ำครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคไหนๆ และเพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะในการจัดการน้ำที่ยั่งยืน พวกเขาจึงจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำ จับมือกับเจ้าหน้าที่ชลประทาน บูรณาการองค์ความรู้ และกลไกการจัดการน้ำที่เป็นระบบ เพื่อให้กลุ่มของพวกเขาเข้มแข็งยิ่งขึ้น กระทั่งยกระดับเป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโกในปัจจุบัน กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโก จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยมีสมาชิกแรกเริ่ม 227 คน อยู่ในพื้นที่ชลประทานฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 โครงการชลประทานนครศรีธรรมราช สำนักงานชลประทานที่ 15 วันนี้ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโก มีระบบบริหารจัดการน้ำที่วางใจได้ว่า จะสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานรวม 17,530 ไร่ได้อย่างครอบคลุม โดยอาศัยคลองส่งน้ำ3สาย ความยาวประมาณ 16 กิโลเมตร และคลองธรรมชาติอีก1สาย กลายเป็นกลไกที่ช่วยดูแลเขตการส่งน้ำทั้ง 10 เขต และสมาชิกกลุ่มบริหารการใช้น้ำทั้ง 318 ครัวเรือนได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
พื้นที่รับน้ำนะครับ 3,301 ไร่นะครับ สามารถส่งน้ำให้ได้ทั้งตำบล แล้วก็ ยังแบ่งปันให้ตำบลใกล้เคียงนะครับณวันนี้นะครับเราสามารถ ส่งน้ำนะครับ เพิ่มขึ้น ได้เป็นจำนวนประมาณ 12,000 กว่าไร่นะครับ
ไม่เพียงเท่านั้น ยังยกระดับเกษตรกรธรรมดาไปสู่การเป็นนักบริหารจัดการน้ำมืออาชีพ โดยมีคณะกรรมการของกลุ่มบริหารการใช้น้ำปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ
กรรมการฝ่ายบริหาร ทุกท่านนะครับ กรรมการฝ่ายบริหารก็ได้แก่ประธาน1คนนะครับ รองประธาน2คนมีเลขานุการ มีเหรัญญิก มีนายทะเบียน แล้วก็มีปฏิคมนะครับได้มอบหมายให้ ทางกรรมการทุกท่านนะครับ รับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับ
โดยคณะกรรมการของกลุ่มบริหารการใช้น้ำจะมีบทบาทการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทาน เพื่อกำหนดระเบียบวิธีการส่งน้ำและควบคุมให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ขณะเดียวกันก็คอยดูแลและแนะนำให้สมาชิกปฏิบัติตามแผนการส่งน้ำตลอดจนช่วยกันบำรุงรักษาคลองส่งน้ำและประสานงานระหว่างสมาชิกกลุ่มในกรณีเกิดปัญหาในการจัดการ คณะกรรมการกลุ่มบริหารการใช้น้ำจึงไม่ต่างจากตัวกลางที่เชื่อมเจ้าหน้าที่ชลประทานและสมาชิกกลุ่ม รวมถึงหน่วยงานต่างๆให้ทำงานด้วยความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น กลไกการส่งน้ำคือหัวใจสำคัญที่ช่วยบริหารทรัพยากรน้ำต้นทุนและความต้องการใช้น้ำของเกษตรกรให้สอดคล้องกันได้อย่างลงตัว
ความสามารถในการบริหารจัดการสถาบันนะครับ ก็มีการจัดประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำตามฤดูกาลนะครับ ก่อนการเพาะปลูกนะครับ เพื่อที่จะกำหนดทิศทางในเรื่องของ การส่งน้ำให้แก่เกษตรกรในกลุ่มนะครับมีการสำรวจพื้นที่เพาะปลูกนะครับอย่างเช่นนาข้าวเราทำปีละ2ครั้งนะครับนาปีก็ในช่วงของเดือนมกราคมนะครับ นาปลังก็ในช่วงของเดือนปลายเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็พืชเศรษฐกิจอย่างเช่น จำพวกแตงโมนะครับ พืชผักนะครับปลูกแบบน้ำหยดก็ในช่วงของหลังฤดูน้ำหลากก็ในช่วงมกราคมนะครับตรงนี้จะทำให้เราทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่า ทิศทางการส่งน้ำเนี่ยจะเป็นไปอย่างไร
โดยคณะกรรมการกลุ่มบริหารการใช้น้ำจะนำข้อมูลมาประชุมสรุปร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทานและกำหนดแผนการส่งน้ำรวมถึงทำข้อตกลงต่างๆร่วมกันรวมถึงดูแลให้สมาชิกร่วมกันตรวจสอบแนวคลองชลประทานก่อนฤดูส่งน้ำจะมาถึง
สมาชิกนะครับได้ร่วมกันดูแลซ่อมแซมนะครับบำรุงรักษาในเรื่องของ คลองส่งน้ำนะครับ ประตูระบายน้ำและต่างๆทั้งระบบนะครับ แล้วก็เราให้สมาชิกนะครับได้มีการ ลงแขกกันนะครับในเรื่องของการขุดลอกนะครับขุดลอก คลองส่งน้ำเพื่อให้ ใช้ส่งน้ำได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ การดูแลบำรุงรักษานะครับ สมาชิก จะรู้สึกว่า มีความหวงแหนเหมือนกับความเป็นเจ้าของนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาจะ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
จากนั้นสมาชิกกลุ่มจะปฏิบัติตามแผนส่งน้ำที่แบ่งรอบเวรเรียบร้อยแล้วอย่างเคร่งครัดโดยประสานกับเจ้าหน้าที่ชลประทานกำหนดการเปิดและปิดอาคารบังคับน้ำตามแผนที่กำหนดเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอยู่บนพื้นฐานของความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันภายใต้ข้อจำกัดของน้ำต้นทุนที่มีอยู่และเน้นให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
การส่งน้ำให้กับสมาชิกนะครับ เราใช้หลัก ธรรมาภิบาลครับก็คือหลักคุณธรรม หลักนิติธรรมหลักการมีส่วนร่วมหลักความคุ้มค่าหลักความรับผิดชอบนะครับเพื่อลดความขัดแย้งในชุมชนนะครับ
ทางนี้พื้นที่การเกษตรของดอนตะโกทั้งสวนผลไม้และพื้นที่นาล้วนมีตัวช่วยสำคัญนอกเหนือจากระบบชลประทานก็คือฝายชะลอน้ำที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินทำให้สวนผลไม้ยังคงได้พึ่งพาดินที่ชุ่มน้ำในช่วงหน้าแล้ง ขณะเดียวกันชาวดอนตะโกก็ต่อยอดจากระบบชลประทานด้วยการขุดเหมืองไส้ไก่เพื่อดึงน้ำจากคลองส่งน้ำไปถึงสวนผลไม้และนาข้าวที่ยังขาดแคลนน้ำทั่วทุกพื้นที่ซึ่งเหมืองไส้ไก่ก็เป็นผลงานที่พี่น้องเกษตรกรลงแรงร่วมกันสร้างขึ้นนั่นเอง
ชาวบ้านเองนะเขาจะเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ก็จะมีการนำเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับเป็นการสร้างฝายนะครับ สร้างฝายชะลอน้ำเหมือนที่บอกว่าเป็นฝายตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ที่เราทำกันมานะครับเป็นการสืบทอดภูมิปัญญา และก็เป็นการอนุรักษ์นะครับเป็นการอนุรักษ์วิถีนะครับและก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าการสร้างฝายของชาวบ้านนะครับจะไม่ใช้สิ่งแปลกปลอมนะครับเราจะใช้ หลักการธรรมชาตินะครับก็จะเป็นไม้ไผ่กระสอบทรายอะไรพวกนี้นะครับฝายในพื้นที่ดอนตะโกนะครับจะมีอยู่หลายตัวมากนะครับเป็นฝายชะลอน้ำนะครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ
เมื่อมีน้ำทำการเกษตรเพียงพอ ผืนดินก็ตอบแทนพวกเขาด้วยพืชผลอันอุดมสมบูรณ์เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปี รวม 2,166 ไร่ และข้าวนาปรัง รวม 842 ไร่ ให้ผลผลิตข้าวที่มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเกิดจากการที่น้ำพัดพาเอาสารอาหารและแร่ธาตุจากเทือกเขาหลวง เข้าสู่พื้นที่เพาะปลูก ราวกับของขวัญจากธรรมชาติ ทั้งยังรวมถึงสวนพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้อีกกว่า 14,000 ไร่ นั่นทำให้เกษตรกรสามารถรวมกลุ่มผลิตและแปรรูปพืชผลต่างๆได้หลากหลายชนิด อย่างเช่น ยางพารา ปาล์ม ไผ่ พริก มัลเบอรี่ ต้นสาคู ผลไม้ขึ้นชื่ออย่างเช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง ตลอดจนผักไฮโดรโปนิก ที่ปลูกด้วยความใส่ใจแบบไร้สารเคมี จนได้มาตรฐาน GAP ในหลาย ๆ พื้นที่
ในเรื่องของการตลาดนะครับเราใช้หลักการตลาดนำการผลิตนะครับ โดยเน้นนะครับณวันนี้เน้นการรวมกลุ่มนะครับนั้นการรวมกลุ่มอย่างเช่นหลายๆกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับได้ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มดอนตะโกยโรความนะครับ ซึ่งปลูกผักสลัดนะครับกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม พัฒนาชีพดอนตะโกนะครับกลุ่มปลูกพริกไทยนะครับกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ กลุ่มของคนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคนนิยมผัก เราสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเราให้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเวลาผลผลิตของเราตกต่ำเนี่ยการแปรรูปสามารถ ทำให้เราสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับหลักการตลาดณวันนี้ก็เรามีการติดต่อการตลาดนะครับกับทางโมเดิร์นห้างแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ได้มีการจัดลงในส่วนของ การขายสินค้าออนไลน์
ไม่เพียงเท่านั้น ชาวดอนตะโกยังรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าว เพื่ออนุรักษ์เมล็ดพันธุ์และผลิตข้าวคุณภาพดี ทั้งยังรวมไปถึงการรวมกลุ่มวิสาหกิจ เพื่อพัฒนาอาชีพด้านต่างๆ ตลอดจนการทำกิจกรรมธนาคารต้นไม้ และการทำปศุสัตว์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างสังคมเกษตรอินทรีย์ และสร้างพื้นที่ความมั่นคงอาหารที่สำคัญของประเทศ ความเข้มแข็งของกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโกยังเกิดจากความร่วมมือของสมาชิกทั้งในการดูแลบำรุงรักษาระบบชลประทานอาคารบังคับน้ำและคลองส่งน้ำให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้และป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น การจัดตั้งกองทุนกลุ่มเพื่อบริหารจัดการให้สามารถนำเงินมาใช้ในกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการบำรุงระบบส่งน้ำได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง การส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มได้ร่วมกิจกรรมดูงานทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัดเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆถ่ายทอดสู่กลุ่มบริหารการใช้น้ำ การให้ความสำคัญกับกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทั้งการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมของชุมชนและส่งเสริมการสืบทอดประเพณีท้องถิ่นต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนรุ่นใหม่ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหอกระจายเสียงเอกสารโทรศัพท์หรือไลน์ซึ่งนับเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการส่งข่าวสารต่างๆอย่างทั่วถึงและรวดเร็วยิ่งขึ้น
ส่วนการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของกลุ่มนะครับ ก็จะ ใช้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ ก็ปัจจุบันก็จะใช้ช่องทางในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ เข้ามา มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็ได้แก่จำพวก Facebook จำพวก LINE นะครับ แล้วก็เป็น เว็บไซต์ระบบสารสนเทศของหมู่บ้านของชุมชนนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นหอกระจายข่าว หรือว่าศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร และก็ในส่วนของ บอกต่อปากต่อปากนะครับ
ไม่เพียงเท่านั้น สมาชิกกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโก ยังบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย ได้แก่ เกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช ปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดอนตะโก รวมถึงการร่วมมือกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และเครือข่ายอนุรักษ์ ในการใช้ธรรมนูญห้วยน้ำคลุ้ง เป็นแนวทางบูรณาการ โครงการเกษตรแปลงใหญ่ หรือนาแปลงใหญ่ ตามมาตรฐาน GAP ด้วยความสามารถในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างทั่วถึง เป็นธรรม และความโดดเด่นในการบริหารจัดการทรัพยากรคนอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานพลังดอนตะโก จึงได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัล สถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 สมกับความมุ่งมั่นและทุ่มเทของสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำทุกคน เมื่อทุกคนลุกขึ้นมาจับมือร่วมกันแก้ปัญหาน้ำด้วยความเข้าใจ โดยมีระบบชลประทานเป็นนกลไกการบริหารการจัดการน้ำที่สำคัญ นี่จึงเป็นที่มาของชื่อ พลังดอนตะโก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วถึงปลายทางความยั่งยืนในการจัดการน้ำที่สร้างขึ้นได้ด้วยพลังและสองมือของทุกคนอย่างแท้จริง